โบค่ะถามเรื่องเซ็กซี่นิดนึงกระแสเป็นยังไงบ้างคะ
ดีค่ะ <laughs> ก็ดีค่ะก็หลายคนก็ เหมือนเข้ามาถามเข้ามาเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอะ ให้ความสนใจกันค่อนข้างเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็มีคนเข้ามาชมค่อนข้างเยอะค่ะ
ถือว่าเซ็กซี่ที่สุดตั้งแต่ที่เคยผ่านมาไหมคะ
อยากรู้ก็ต้องซื้อแล้วเปิดดูข้างในค่ะเออ
มีแผนอยากจะถ่ายต่ออีกไหมคะขา
มีต่ออีกไหม
แผนที่ถ่ายต่อไว้ตอนนี้ยังไม่มีค่ะแต่ถ้าเกิดสนใจมีเล่มไหนอยากให้ถ่ายก็ลองติดต่อมาทางบริษัทดูแล้วกันเนาะแล้วทางบริษัทก็จะเป็นคนพิจารณาเองละค่ะ
คุณแม่ว่าไงคะ
คะ
คุณแม่ว่าไง
คุณแม่เขาไม่ได้ว่าไงอยู่แล้วค่ะเพราะว่าตอนที่ไปถ่ายเนี่ยคุณแม่เขาก็ไปด้วยใช่ก็เลยไม่ได้ตื่นเต้นอะไรมากเลยอะค่ะ
งานเซ็กซี่ชิ้นต่อไปจะแซ่บกว่านี้ไหมคะหรือว่าวางไว้ว่าอันนี้ที่สุดแล้วอะไรอย่างนี้
ชิ้นต่อไปไม่รู้เหมือนกันก็ต้องรอดูว่าถ้าเกิดชิ้นต่อไปเขาติดต่อมาเป็นแบบไหนอะไรยังไงคอนเซปต์ยังไงก็ต้องเป็นเรื่องของอนาคตไปค่ะ
อย่างตัวพี่มดเองเห็นภาพแล้วเป็นไงบ้างคะถูกใจไหมคะ
จริงๆเนี่ยตอนที่ถ่ายเนี่ยเราก็คอยดูภาพด้วยนะเราจะคอยดูถ่ายเสร็จเนี่ยแล้วพี่ตากล้องเขาก็จะเอารูปลงคอมแล้วก็อาจจะไปดูรูปกับพี่เขาแล้วว่าเออชอบรูปไหนอะไรยังไงเราก็คอยเหมือนแบบคอยดูคอนเซปต์โดยรวมว่าเออพอมีโพสท่านี้แล้วเราจะโพสท่าไหนต่อไปก็เลยไม่ได้ตกใจหรือตื่นเต้นอะไรอะค่ะเพราะว่าคือเราก็เห็นภาพเราแต่เราแค่อยากรู้ว่าเดี๋ยวพอหนังสือออกแล้ว feedback เป็นยังไงอะไรเงี้ยเราอยากรู้แค่นั้นเองค่ะ
แต่อย่างล่าสุดแฟนคลับเองก็ออกอาการไม่ปลื้มอย่างเงี้ยค่ะในลุคเซ็กซี่ของเราบอกว่าเขาชอบลุคแบ๊วๆใสๆของเรามากกว่า
อืมก็แล้วแต่คนชอบค่ะเพราะว่าก็เข้าใจนะก็เข้าใจเหมือนกันว่าบางคนก็ยังติดด้วยความที่ว่าติดด้วยลุคที่ดูเป็นเด็กดูน่ารักแบ๊วๆอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็บางคนก็ชอบแบบนี้เหมือนกันก็แล้วแต่มุมมองแล้วแต่ความคิดของแต่ละคนไปอะค่ะคือแต่ละคนอาจจะมีความชอบที่ไม่เหมือนกันก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรามีเช็ค feedback ของแฟนๆด้วยตัวเองไหมคะโบ
มีเช็ค feedback ด้วยตัวเองไหมก็เราก็เห็นได้จากใน Instagram หรือจากใน โซเชียลเน็ตเวิร์กอะไรอย่างนี้อยู่แล้วนะคะก็หลายเสียงนะคะหลายเสียงที่ค่อนข้างชอบแต่ก็มีหลายเสียงที่ก็บอกเหมือนกันว่าเอออยากเห็นในลุคที่ดูใสๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เข้าใจ
ส่วนตัวพอใจกับ feedback ไหมคะ
พอใจไหมเหรอคะก็โอเคค่ะก็โอเคออกแนวเขินมากกว่าเพราะว่าคือจริงๆตั้งแต่ตอนที่ไปถ่ายเนี่ยก็ไม่ได้คิดอะไรคิดแค่ว่าเออเราไปทำงานนะแค่นั้นเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอ feedback มันออกมาค่อนข้างที่จะ คนแซวค่อนข้างเยอะก็เลยทำให้รู้สึกดูอายๆหน่อยนิดนึงอะไรเขินๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทีนี้ก็คนจะติดภาพแบบลุคเซ็กซี่ไปเลยไหมแบบว่าลืมภาพแบ๊วๆไปเลย
อืมก็จริงๆเนี่ยก็แล้วแต่ผลงานนะคะแล้วแต่ผลงานว่าจะมีผลงานแบบไหนติดต่อมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จริงๆแล้วเราก็ทำงานได้หมดนะใครอยากให้ทำแบบไหนอะไรเงี้ยเราได้หมดเราไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วว่าจะต้องเซ็กซี่อย่างเดียวหรือจะต้องแบบนี้อย่างเดียวอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะอีก นิดนึงค่ะมดที่พี่โฟเปิดตัวผลิตภัณฑ์ครีมกันแดดแต่ก็ไร้เงาเราไปร่วมงานด้วย
ค่ะ
คนเลยจับโยง
ก็จริงๆแล้วเนี่ยคือวันนั้นเนี่ยเราติดถ่ายรายการด้วยแล้วตัวเราเองก็ไม่ได้ทราบด้วยว่ามีงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ทางของพี่โฟเขาแบบว่าดึงเราเข้าในกลุ่มแบบเพื่อแจ้งอะไรอย่างนี้
ใช่
ในกลุ่มไลน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่มีนะคะ
ไม่มี
ใช่
เขามีชวนชวนบ้างไหมคะ
ไม่ทราบไม่ทราบเลยค่ะไม่ทราบอะไรเลยค่ะ
แสดงว่าคือไม่มีการพูดคุยกันทางไลน์ทางโทรศัพท์ยกหูมาอะไรอย่างนี้เลยเหรอคะ
ใช่ ไม่มีนะคะ
แล้วมีชวนทางคุณแม่ไหมคะ
ไม่ค่ะคุณแม่ยังมาถามหมดเลยค่ะใช่ค่ะคุณแม่ยังมาถามหมดเลยว่าอ๋อมีงานด้วยเหรออย่างเงี้ยเราก็อ๋อมีด้วยเหรอไม่รู้เหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะ
แต่พี่เขาก็มองว่าเรา
ย้ำประเด็นเกาเหลากันอะไร
เกาเหลากัน
อืมจริงๆตัวมดเองก็ไม่ได้มีอะไรนะคือตัวเราเองเนี่ยพอเราเห็นข่าวแล้วก็เออเราก็ยินดีกับเขานะเพราะว่าเราก็เห็นเขาทุ่มเทกับงาน
อย่างงี้
ทางด้านธุรกิจตรงนี้เหมือนกันเพราะว่าเราก็อยู่กับเขามาตั้งนานแล้วก็เห็นว่าเขาเนี่ยชอบทางด้านนี้อยากทำทางด้านนี้เราก็เห็นเขาคือเราเห็น process ต่างๆนานาในระยะเวลาที่เขาทำอยู่พอเราเห็นว่าเขา success ได้ขนาดเนี้ยเรากลับรู้สึกเรายินดีกับเขานะ
มดน้อยใจไหมคะ
แล้วเรามีส่งไลน์ไป แสดงความยินดีไหมคะเวลาหลังจากทราบข่าว
ก็หลังจากทราบข่าวก็ยังไม่ได้มีการคุยเลยค่ะเพราะว่าคือตัวเราเองเนี่ยก็ค่อนข้างยุ่งแล้วช่วงนี้ก็มีสอบด้วยก็เลยพอทำงานเสร็จเราก็ต้องอ่านหนังสือสอบแล้วตื่นเช้าแล้วก็มาทำงานอีกแล้วเราก็ต้องไปสอบอีกอะไรเงี้ยก็เลยไม่ได้จับค่อนข้างจับมือถือค่อนข้างน้อยมากเลยตอนนี้อะค่ะ
มดน้อยใจไหมคะน้อยใจไหม
น้อยใจไหมเหรอคะจริงๆก็ เรากลับรู้สึกยินดีกับเขามากกว่านะอย่างที่บอกคือเราเห็นว่าเขาค่อนข้างเหนื่อยกับการทำธุรกิจมาค่อนข้างเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอเราเห็นว่าเขาได้ ประสบความสำเร็จ ในขั้นหนึ่งแล้ว เราก็รู้สึกว่าเออเรายินดีกับเขามากกว่าค่ะ
หลังจากนี้จะมีเคลียร์คิวยินดีย้อนหลังไหม
ค่ะก็คงจะมีค่ะ
วันนี้ได้อัปเดตข่าวคราวกันบ้างไหมเอ่ย ติดตามกันอยู่ตลอดไหม
ทุกวันนี้เหรอคะ ไม่ค่อยได้คุยกันเยอะอะค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกคือตัวเราเองก็ยุ่งเราก็ต้องมีงานด้วยแล้วก็ต้องมีเรื่องการไปสอบด้วยเรื่องเรียนด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ มันก็เลยทำให้ค่อนข้างเนี่ยเวลาไม่ค่อยตรงกันเท่าไหร่อะค่ะ
เรายังสนิทกันเหมือนเดิมนะคุณมด
คุยได้ค่ะคุยได้เราคือตัวอย่างที่บอกตัวมดเองเนี่ยเราไม่ได้มีอะไรอยู่แล้วเราคุยปกติได้เรายังให้ความสนิทใจเหมือนเดิมเราก็ยังบอกเลยว่าเออเขาก็ยังเป็นพี่สาวเราอยู่เหมือนเดิมนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างล่าสุดตัวโฟเองก็เข้าโรงพยาบาลอย่างเงี้ยค่ะมดเองจะมีโอกาสไปเยี่ยมโฟบ้างไหมคะ
เข้าโรงพยาบาลเหรอ
เขาป่วย
อ๋อเหรอเรายังไม่รู้เลย <laughs> ยังไม่รู้นี่รู้เพิ่งรู้เลยนะเนี่ยก็ เดี๋ยวคงมีการส่งไลน์ไปหรือไม่ก็โทรไปได้ละค่ะแต่ว่าคือเราก็ไม่อยากไปรบกวนเวลาคนป่วยแล้วเนาะเราก็อยากให้คนป่วยเนี่ยได้พักผ่อนแล้วก็ฟื้นร่างกายให้เต็มที่ค่ะส่วนเรื่องเวลาที่ไปเยี่ยมเนี่ยเราก็ต้องดูตารางแล้วด้วยแหละว่าเราว่างไหมถ้าเกิดเราว่างมีเวลาว่างสักนิดนึงเนี่ยเราคงหาเวลาไปเยี่ยมเขาละค่ะ
มดหวั่นใจประเด็นหลังจากนี้ไหมคะเพราะว่าทางพี่โฟเขาก่อนหน้านี้เขาก็พูดแบบหนึ่งว่าเชิญเราในกลุ่มแล้วอะไรอย่างเงี้ยแจ้งอาจจะแจ้งในไลน์อาจจะไม่ได้ตรงกันอะไรอย่างเงี้ยพูดไม่ตรงกันอย่างเงี้ยค่ะ
อืมก็
จะเป็นประเด็นอีก
อันนี้เราก็ไม่ทราบเหมือนกันนะเราก็พูดตามความเป็นจริงว่าเออเราไม่รู้เรื่องเราไม่รู้เรื่องอะไรแต่ว่า ก็เข้าใจเขาตัวเขาเองอาจจะยุ่งกับการจัดงานด้วยหรือเปล่าเขาก็อาจจะมีการชวนเพื่อนอีกตั้งเยอะตั้งแยะหรือเขาก็คือเขาเป็นเจ้าของงานอ่ะเขาก็ต้องมีการเตรียมตัวนู่นนั่นนี่ซึ่งเราเข้าใจตรงจุดนี้เราก็ไม่เป็นไรเราโอเค
แต่เราซึ่งเคยร่วมงานกันมาสนิทกันมาก่อนหรือไงคะแล้วเขามาชวนเราอย่างเงี้ย
เหมือนสนิทกว่าคนอื่นด้วยซ้ำเป็นดูโอเลยนะ
เออมันแปลกๆไหม
อืมเอาเป็นว่าโมเข้าใจแล้วกัน เราใช้ความเข้าใจดีกว่าเราไม่อยากให้ negative ความคิดที่เป็นด้าน negative เนี่ยไปอยู่ในงานที่เขากำลังก้าวหน้าไปข้างหน้าแล้วเขากำลังสำเร็จอย่างเงี้ยค่ะใช้ความเข้าใจดีกว่า